สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Don't Scream เกมผีที่ห้ามกรี๊ด แต่เจ๊กรี๊ดใส่ผมก่อนเลย เราจะต้องเอาชีวิตรอดในป่าให้ครบ สิบแปด นาที และในเกมนี้จะมีระบบตรวจจับไมโครโฟน ถ้าผมส่งเสียงดังเกินไป ผมก็ยังไม่รู้หรอกจะเกิดอะไรขึ้น เกมนี้เป็นเกมที่น้อนๆทางบ้านบอกว่าอยากเห็นผมเล่น ผมก็จัดให้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเทนต์ ASMR โอเค ผมพูดได้ประมาณนี้ หืม มีกระเป๋าสีส้มอยู่ โอ้ ฮัลโหล อุ้ย เจก็ยังไม่ตาย เฮ้ โอเค ก็ระหว่างดูคลิปนี้แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ ปิดห้องให้มืดๆ แล้วก็เปิดเสียงดังๆ เพราะว่าผมพูดเสียงเบามาก ผมพูดดังกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอ้ เครื่องบินตกเหรอ โอ้ โอ้ เหมือนตอนเราไม่เดิน เวลาจะหยุดเดินด้วยนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าที่ผมพูดไปทุกคนฟังรู้เรื่องหรือเปล่า หวังว่าจะฟังรู้เรื่อง เอ้า นั่นอะไร แล้วตู้กดน้ำมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ อ๋อ เราเจอหางเครื่องบินแล้ว มาดูกัน จะว่าไปเหตุการณ์ในเกมนี้เกิดวันฮาโลวีนพอดีเลยนะครับ เฮ้ เสียงอะไรวะ แปลกๆ เอ๊ะ มันมีเสียงตัวอะไร โอ้ What What เอ๊ะ เอามืดเฉย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เอาติดต้นไม้ รู้สึกเหมือนเราอยู่ในเครื่องบินที่กำลังจะตก เขาอาจจะจำลองบรรยากาศให้เรารู้สึกแบบ กดดัน <laughs> ผมอยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ ผมพยายาม เดินไปหามัน เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ มีป้ายด้วย เอ๊ะ ป้ายบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ อืม ปุ๊บ มืดไปอีกแล้ว เอ๊ะ ปุ๊บ อะไร มันจะไม่มี Jumpscare ใช่ไหม <laughs> หวังว่าจะไม่ โอ้โห ห้างเหรอ หรือว่าอะไร เฮ้ เมื่อกี้เสียงดังไปหน่อยเกือบแล้ว <laughs> มีทางเข้าไหมนะ โอ้นี่ อ๋อ มาสำรวจห้างร้างกัน ได้เวลา ล่า ท้า ผี หืม โอ้ สวัสดีครับ ขอรบกวนหน่อยนะครับ ผมมาซื้อหนม ผมว่ามันต้องมีสักตัวขยับแน่เลย <laughs> แต่ผมไม่ตกใจหรอก นี่เดินชนด้วย <laughs> โอ้ เปิด เสียงอะไรวะ ใครเข้ามา เอ๊ะ แปลกๆ แปลกๆ โอ้ มัน ร้ายจริงๆ ไอเกมบ้านี่ โอ้ เฮ้ย เวลาไม่เดินทำไมอ่ะ แต่ผมเดินอยู่นะ เฮ้ยเกมมันโกงผม เอ๊ะ คืออะไร โอ้โหใครสวดอะไรครับเนี่ย เอ๊ะ เอ้า เราออกได้ปะออกได้แหละ เฮ้ย What? มาเป็นตัวเลย โอ้ เอ๊ะ อันนี้คือมันจงใจไม่นับเวลาเหรอ คืออะไรวะ หรือบั๊กผมไม่แน่ใจ เอาแล้วถ้าบั๊กผมต้องอยู่ที่นี่ถึงเมื่อไหร่วะ เอาละตู เอ๊ะ พุ่มไม้ โอ้ ออกได้ โอเค เวลาเดินแล้ว แสดงว่าเวลามันหยุดเดินตอนที่เราเข้าห้างเนาะ เออ เข้าไปเสียเวลาเล่น <laughs> อืม อันแน่ อีกสิบสามนาทีเอง นี่เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยเหรอ อ๋อ มีใครเดินตามไหม ไม่มีนะครับ แต่นั่นอะไร อืม โอ้โห เอ๊ะ ว่าไงวะ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ป่ะ คิดว่าไม่นะ เฮ้ย แล้วเจ๊เข้ามาจากไหนเยอะแยะอ่ะ โอ้โห ท่าสวย อันน่า มี twerk ด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันขยับเว้ย มันขยับ เมื่อกี้ไม่เนียน เอ้า เฮ้ เอ้า เอ้า เฮ้ย ผมไม่ได้กรี๊ด ผมขำเสียงดังไปเหรอ โอ้ ก็เจ๊ twerk ใส่ผม ผมจะไม่ขำได้ไง <laughs> โอ้ นึกว่าจะโดน jump scare นะครับ ตอนที่แบบเสียงดัง โอ้ เริ่มใหม่ โอ้ เอ่อ รอบนี้ลองเดินไปดูทางอื่นบ้างนะครับ ลองไปทางข้างหลัง คิดว่าคนคงไปข้างหน้ากันเยอะ เราแหวกแนวบ้าง เขาบอกว่าเกมนี้แมปกว้างมาก ให้เราลองสำรวจเรื่อยๆ ผมว่าเขาทำเกมมาน่าสนใจดีนะครับ มันก็เป็นเกม Walking Simulator แต่ว่าแบบดูมีอะไร เออ ดูมีลูกเล่น รอบนี้ผมอาจจะ react อะไรน้อยลงนะครับ มีเสียงคนกรี๊ด รอบนี้ผมปิดแอร์ด้วยนะครับ จะไม่มีเสียง noise ไมค์ผมน่าจะเงียบกว่าเดิม โอ้ จริงๆ ปิดแอร์รู้สึกช่วยได้มากเลย ผมรู้สึกอยากกลับไปทางเก่า คือรอบนี้ผมแทบไม่เจออะไรเลย เอ๊ะ โอ้โห โอเคมันเล่นผมแล้ว โอ้ มันมีเสียงเหมือนคนตามมา มีเสียงคนเคี้ยวขนมที่ไม่ใช่ผมแน่ๆ บินกันใหญ่เลย เอ๊ะ มืดเฉย โอ้ เสียงอะไรก่อน โอ้ ผมอาจจะคิดผิดที่มาข้างหลังนะ มันดูแห้งมาก คือรอบแรกผมประทับใจ แต่รอบนี้รู้สึกไม่เจอเลย เอ๊ะ อะไรใครควงสว่าน ไม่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 ขำไม่ขำ เดี๋ยวตายอีก เรื่องคือ ผมกลัวตายมากกว่ากลัวผีในเกม คือแบบ ผมยอมเงียบดีกว่าอะไรเงี้ย เออ เป็นงั้นไป มันเลยกลายเป็นว่ารอบนี้ผมผมเงียบกว่ารอบที่แล้วเยอะ เอาค้าง หืม หูแทบแตก เอ๊ะ เฮ้ย อันนั้นอะไร โอ้ ในที่สุดก็เจอแลนด์มาร์ค เหมือนเป็นสุสาน อะไรบางอย่าง ผมไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ มีเสียงด้วย ใครเขากรี๊ดกัน กันขนาดนั้น โอเค เมื่อกี้มี มีกราฟหัวใจผมกระตุกขึ้นมานิดหน่อย พอปิดแอร์แล้วไมค์ผมเงียบมาก เจ๊คือใคร มาตามหาลูกเหรอ เอ๊ะ ผมคิดผมคิดถึงป่าฆ่าตัวตายที่ญี่ปุ่นขึ้นมาเลย แบบมันเหมือนเป็นป่าที่มีคนตายเยอะมากในนี้ อะไรแบบนั้นเลย อีกสี่นาที มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมบ้างไหม มีหลอกมี มีซ้ำด้วย ไม่ธรรมดา มันเหมือนแบบเขาหมดมุกแล้วป่ะ ถ้า ถ้า Jumpscare ขนาดนี้ไอคนเล่นมันยังไม่กรี๊ด ผมสงสัยว่าเขาจะทำยังไงอะ ผมอยากรู้มากเลย เฮ้ย เจ๊คนนี้อีกแล้วว่ะ <laughs> ก็ ก็เหมือนเดิมนะครับ กรีดข้างหู มัน มันต้องมีมุกใหม่บ้างดิ ในเมื่อแบบเดิมมันไม่ได้ผล ทำให้ผมขำง่ายกว่า <laughs> มาเลยไอ้น้อง พี่อยู่นี่ แต่พี่พูดดังไม่ได้ อุ้ย แมงมุมเหรอ โอ้ ผมไม่ชอบแมงมุม <laughs> แต่แมคโดนัลล์น่ากลัวกว่า เอาแมคโดนัลล์มาเต้นผมอาจจะขำ เอ้า ต้นไม้บังเสียดาย อยากเห็นผีซะแล้ว โอ้ มาเมื่อกี้สะดุ้ง เมื่อกี้สะดุ้ง จอสั่นเลยอะ มันยัวเยียข้างหู เอ เอส เอ็ม อาร์ แมงมุม อย่า อย่า อย่าพูดให้ตัวเองขำ เดี๋ยวตายอีก ตายตอนหนึ่งนาทีไม่ใช่เรื่องตลก หุบยิ้มก่อน หุบยิ้ม ฮึบ หนึ่งนาทีสุดท้าย ไม่เท่าไหร่ มีแค่นี้เหรอไอ้น้อง Come on man มีแค่นี้เหรอครับ ขออีกครับ ขอหลอนๆ ทำไมพี่มีเท่านี้เหรอครับ เฮ้ย ถ้ามัน มันสปอนคนมาเดินตามอ่ะ ผมหลอนนะ <laughs> แต่ไม่มีไง แบบว่าอยู่ๆก็มีคนมาเดินตาม มันจะมีมุกแบบขึ้นป้ายมาหลอกไหม แบบว่าคุณผ่านแล้ว แล้วให้คนเย่ แล้วก็ตาย <laughs> คงไม่หรอกมั้ง ผมก็คิดไปเรื่อยว่าเขาจะทำอะไรเราในสามนาที สามวิสิ มันจบแล้ว มันจบแล้ว เช้าแล้ว เย่ ผมยังไม่กรี๊ดนะ เผื่อมันมีอะไร หรือไม่มีวะ เอ๊ะ แล้วไงต่อนะ ยังไม่จบเหรอ?
เย้ ยินดีด้วยคุณไม่กรี๊ดวงเล็บตอนนี้ <laughs> คุณรอดจากเสียงกรีดร้องไป เจ็ดสิบเก้า ครั้ง อันนี้เป็นเกมเวอร์ชัน Early Access อยู่นะครับ ยังไม่ใช่แบบเกมเวอร์ชันสมบูรณ์ ผมอยากรู้เลยว่าถ้าเป็นเกมตัวเต็มมันจะเป็นยังไง โดยรวม ตอนแรกผมว่าน่าสนใจดีนะครับ เป็นเกมที่ดูตื่นเต้น แต่ว่า หลังๆผมว่าเขาเริ่มหมดมุกอ่ะ มันก็แค่เล่นมุกเดิมๆ เอาผีมาแห่ใส่เรา เอาผีมากรีดใส่เรา แต่ว่าแบบถ้ามันใช้ไม่ได้ผลมันก็ไม่ได้ผลป่ะ มันมันก็ทำอะไรผมไม่ได้อ่ะ เออแค่นั้นอ่ะ ผมว่าเว้ย ตอนท้ายๆมันต้องปั่นแล้วอ่ะ แบบเอาป้ายขึ้นมา ถ้าคุณไม่อ่านข้อความนี้เสียงดังๆ ผีจะโผล่มา jumpscare คุณ <laughs> อะไรแบบนั้นอ่ะ หลอกหลอกให้คนส่งเสียงดังอ่ะ เออผมว่ามุกนั้นอาจจะอาจจะ work ก็ได้ หรือไม่ก็ต้องมีมุกใหม่ๆมาปั่นให้คนส่งเสียงอ่ะ <laughs> เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ ก็ขอบคุณน้อนๆทางบ้านที่อยากเห็นผมเล่นเกมนี้ บอกเลยว่ามาเลยไอ้น้อน มีเกมผีอะไรก็แนะนำได้ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก <laughs>